ทุเรียนจะติดผลต้องมี 3 สิ่งนี้ ระยะเวลา 3-5 ปีกว่าต้นจะโต กว่าจะทำให้เกิดดอก และดอกจะกลายเป็นผลทุเรียนนั้นยาก กว่าจะผ่านพ้นแต่ละช่วงฤดูได้ หนาวจัดร้อนจัดฝนกระหน่ำติดต่อกัน โดยเฉพาะสภาพอากาศแปรปรวน ฝนตกผิดฤดู แทนที่จะตกช่วงฤดูฝนกลับมาตกฤดูหนาว เป็นช่วงที่ดอกบานพอดี โหย อย่างนี้ ดอกก็ร่วงหมดนะสิ และ 3 วิธีนี้จะช่วยให้สถานการณ์ในแต่ละปีผ่านพ้นไปได้ค่ะ ข้อแรกเข้าใจธรรมชาติของต้นไม้ ต้นทุเรียนเขาก็เหมือนสัตว์เหมือนคน มีทั้งส่วนดีและส่วนเสีย เวลาสภาพอากาศไม่เป็นใจ ร้อนเกิน หนาวเกิน น้ำเยอะเกิน เขาก็ต้องใช้วิธีเอาตัวรอดเพื่อที่จะให้ตัวเองมีชีวิตอยู่ให้ได้ จึงต้องยอมสลัดดอกสลัดผลออกเพื่อรักษาชีวิต ต้นไหนที่ป่วย ใบน้อย สภาพต้นไม่พร้อม จำนวนผลก็จะน้อย เพราะว่าเขาให้ได้แค่นั้น ขนาดของต้นอายุก็สำคัญด้วยค่ะ ต้นเล็กๆ อายุ 3-5 ปี ความสามารถในการติดดอกออกผลก็จะไม่เท่าอายุ 10-20 ปี และในหนึ่งต้นเนี่ยเขาติดดอกเป็นพันๆก็จริงค่ะ แต่เอาจริงๆแล้วไม่ได้ติดถึงพันลูกแน่ๆ ต้นอายุ 3-5 ปีเขาติดถึง 30 ลูก นี่ก็สุดยอดแล้วนะคะ ดังนั้นทำใจให้สบาย ถ้าเราดูแลต้นมาดียังไงก็ติดค่ะ และถ้าเขาติดผลเยอะเกินไปก็ไม่ใช่ผลดี ยังไงเสียก็ต้องตัดแต่งออกอยู่ดี ขืนเราปล่อยไว้หมดเขาก็จะแย่งอาหารกัน ผลที่ได้ลูกก็จะเล็กเป็นลูกดอกขายไม่ได้ราคาค่ะ ข้อที่ 2 เตรียมการมาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ชาวสวนทุเรียนเรารู้อยู่แล้วว่าในแต่ละสถานการณ์ ไม่ว่าจะฝนตกหนัก ฝนทิ้งช่วง อากาศหนาวเกินไป แต่ละปีเหตุการณ์เขาก็จะเกิดซ้ำๆ หนักบ้าง เบาบ้าง จากความรู้ที่ได้มาจากชาวสวนทุเรียนด้วยกัน และผู้รู้หลายๆท่านเขาก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันค่ะ ถ้าอากาศแปรปรวนเราก็ต้องดูแลตามสถานการณ์ แล้งเกินไปฝนทิ้งช่วงก็ต้องให้น้ำ อากาศร้อนมากหนาวในตอนกลางคืน ก็ต้องเสริมภูมิคุ้มกันให้เขาทำให้ต้นเขาแข็งแรง ฝนตกหนักฟ้าปิดหลายๆวัน ก็ต้องเสริมแร่ธาตุทดแทนทางใบ และโรคแมลงในแต่ฤดูเนี่ยเขาก็มีแตกต่างกัน ก็จะปรับเปลี่ยนวิธีดูแลให้เหมาะสม เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการบริหารจัดการค่ะ คำนี้มันวิชาการมากเกินไป ก็ใช้คำว่าทำยังไงก็ได้ให้มันออกมาดี เช่น รู้ว่าฝนจะแล้งก็เตรียมระบบน้ำดีๆ และข้อที่ 3 รู้วิธีว่าทำยังไงให้ติดผล จาก 2 ข้อที่บอกไปเราเข้าใจธรรมชาติของเขา มีวิธีเตรียมการดูแลอย่างดี และวิธีที่จะทำให้ติดผลนั่นก็คือ ดอกต้องเยอะค่ะ ดอกเยอะเนี่ยโอกาสติดผลเขาก็เยอะ แล้วพอดอกบานเป็นหางแย้แล้วยังไงเขาก็ติดผลค่ะ ถ้าดูแลเป็นปัจจัยที่จะทำให้ติดผลและติดเยอะๆนั้น นอกจากธรรมชาติแล้วนั่นก็คือสารอาหารฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีต้องมีทั้ง2ตัวค่ะ ทั้งตัวหน้าตัวกลางตัวหลังมีอาหารเสริมพ่วงด้วย แต่ถ้าเป็นปุ๋ยชีวภาพที่ใช้หมักเอง
ก็เติม
ผักผลไม้ที่เป็นประเภทแป้งหัว ผลไม้สุกหรือว่าเปลือกผลไม้ มีทั้งไนโตรเจน ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมเยอะมากเลยค่ะ ต่อมาก็คือน้ำต้องให้เต็มที่ห้ามให้ขาดที่กำลังเจริญ
ผล
ขาดน้ำไม่ได้เลยค่ะ ถ้าขาดผลก็จะร่วง และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือบนต้นค่ะ
ใบ
รักษาเอาไว้ให้นานๆ รักษาให้ตลอดรอดฝั่ง ถ้าใบไม่มีผลที่อยู่บนต้นเขาก็จะเหลือเท่าปริมาณใบ และความสามารถของต้น หวังว่าข้อมูลที่ปานำมาเล่านำมาแชร์จะมีประโยชน์ต่อหลาย ๆ ท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจ SurrisshaLife เพื่อรับฟังข้อมูลข่าวสารดีๆในครั้งถัดไป ขอให้มีความสุขความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ